สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่องของเราก็มาอัปเดตข่าวคราวแวดวงบันเทิงอีกแล้วนะคะ วันนี้จะ พูดถึงใครไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ วง Baby Monster นั่นเองนะคะ ที่เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังฮิตติดเทรนด์ไปทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยน้องๆเนี่ยได้ บินไปถึงอเมริกานะคะ เป็นสาวอเมริกาค่ะ เพื่อที่จะไปถ่ายทำรายการนะคะ ไปโปรโมทเพลงแล้วก็ไป แสดงนะคะ คราวนี้เนี่ยนะคะ วันนี้เนี่ยน้องๆก็ เดินทางไปที่ช่อง Fox นะคะ 5 New York นะคะ เป็น ช่วงที่น้องๆเนี่ยนะคะ ได้คุยกับพิธีกรนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่า น้องๆเนี่ยก็ดูแบบน่ารักสุดๆนะคะ สดใสมากๆเลยในรายการนะคะ แล้วก็ ตอนที่พิธีกรสัมภาษณ์เนี่ยนะคะ ทุกคนคะ น้องแพรเนี่ยนะคะ พูดภาษาอังกฤษได้น่าฟังน่ารักแล้วก็คล่องแคล่วมากๆเลยนะคะ แบบเนทีฟเลยนะคะ แล้วก็ มีคนเข้าไปคอมเมนต์นะคะ ว่าแบบโอ้โห การตลาดของ Baby Monster เนี่ยนะคะ มัน worldwide ไปทั่วโลกจริงๆ เพราะว่าคนในทีมเนี่ยนะคะ พูดได้แบบหลายภาษามากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลยภาษาอังกฤษที่ทุกคนเนี่ยนะคะ สามารถพูดได้นะคะ สองก็คือภาษา ญี่ปุ่นนะคะ ที่หลายๆคนพูดได้นะคะ ก็คือเป็น รุกะนะคะ อาสะนะคะ แล้วก็ภาษาไทยนะคะ ก็คือน้องแพรพลิตา แล้วก็น้องชิกิต้านะคะ แถมนะคะ หลายคนก็ยังพูดภาษา จีนได้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าครองตลาดไปทั่วโลกได้เลยนะคะ แล้วก็ วันนี้เนี่ยนะคะ มีคนชมน้องแพรเยอะมากเลยค่ะว่าน้องแพรเนี่ยเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดูสง่างามแบบเจ้าหญิง แล้วก็มีน้ำเสียงการพูดภาษาอังกฤษที่ไพเราะมากๆนะคะ แล้วก็ ตอนที่ร้องเพลงเนี่ยก็น่ารักมากๆเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยนะคะ รายการนะคะที่น้องๆไปออกวันนี้ก็คือรายการ Good Day New York นั่นเองนะคะ ที่พิธีกรก็อารมณ์ดีค่ะ แล้วก็สัมภาษณ์น้องๆอย่างเป็นกันเองเลยนะคะ น้องๆเนี่ยก็ บอกว่ามีอาการตื่นเต้นนะคะ แต่ว่าทำเพลงโชว์เพลงออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ จะมีนะคะ การสัมภาษณ์ที่ให้ทุกคนแนะนำตัวค่ะ ทุกคนก็แนะนำตัวได้แบบน่ารักสุดๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าคงจะไปนะคะ ทำให้แฟนคลับที่อเมริกาเนี่ยนะคะ โดนพวกน้องๆตกกันอีกเป็นแถวแน่นอนเลยค่ะ แล้วก็ รายการเนี่ยนะคะ ก็มีแบบการชมน้องๆ ชื่นชมน้องๆนะคะ ลุคของพวกน้องๆวันนี้เนี่ยมาในชุดธีมสีขาวนะคะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยนะคะ ก็แต่งตัวได้แบบน่ารักมากๆเลยค่ะ มีแฟนคลับเข้าไปชมนะคะ เยอะมากเลยค่ะ เรียกว่าแบบโอ้โห แต่ละคนนี่คือน่ารักนะคะ แล้วก็แต่งออกมาได้ดูดีมากๆเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะคะ ซึ่ง น้องๆเนี่ยนะคะกำลังจะมีคอนเสิร์ตแล้วเขาเรียกว่า World Tour นะคะ ก็ฝากทุกๆคนเนี่ยไปติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยที่ไทยก็มี plan ออกมาแล้วนะคะสำหรับคนที่อยากจะ เจอกับน้องๆนะคะ ก็ อย่าลืมกดบัตรให้ทันนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยช่องของเราก็ต้อง ขอ ยุติการอัปเดตของน้องๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้ามีข่าวคราวอะไรคืบหน้าอีกเนี่ย พวกเราจะนำนะคะข่าวคราวของน้องๆเนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะคะสำหรับวันนี้ฝากไปติดตามน้องๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ